มาเลย เหงาไหม
อืม
ว่าไปเรื่อย
ร้อน ไปไหนอะ อะไร ทำไมทำกับเราอย่างเงี้ย ใช่ที่เราปักหรือเปล่า
ไม่ใช่
สบายใจ ตายไปซะ
ที่เราปักเองแหละ
สบายใจแล้วตายไปซะ
โหดร้ายมากเลยเนาะ
ทำเองอะทำเองกับมือ
<laughs> นั่นแหละประเด็นอะ
หลักฐานอยู่ในกล้องแล้ว
หลักฐานคามือ
เออ
หลักฐานได้บันทึกไว้หมดแล้ว
ใช่
อย่าไปกระแทกเขาเยอะสิวะ
บอกตัวเอง
ทำก็ เดี๋ยวกิ่งก็หักหมด
บอกตัวเอง
ใช่ เผื่อที่ได้ปักตรงนี้เพิ่ม
อืม
แต่ว่าไหนใครบอกว่าจะไม่ปักอะ งงไหม
วันจันทร์นี้ยังได้ตัดขายไหมเนี่ย
ฮะ
วันจันทร์นี้ยังได้ตัดขายไหมเนี่ย
ตัดขายตัดขาย ถ้ามันมีตรงเนี้ยมันจะเหมือนชื้นกว่าเดิม
อืม
หรือว่าเราจะเอา แมงลักมาใส่ตรงนี้ด้วยเพราะมีหลายต้นนะ
ทำไมเราใส่ตรงนู้นนี่จะใส่รวมกันเยอะ เดี๋ยวลาดำกับแมงลักสมกันฮาเลย
เดี๋ยวมันตีกัน
เออ
เออเกสรเนาะ เดี๋ยวกลายพันธุ์
เหมือนพวกเราอะ บ้าๆบอๆ เจอหนอนว้าย
เดี๋ยวโยนไม่ให้นะจะเจอกับเพื่อนไหม
แล้วเธอเอาฉันมาไว้ตรงนี้ทำไมมันบอก
คือแบบเผื่อเธอจะดีไงฉันไม่รู้ว่าเธอจะเป็นอย่างเงี้ย ดีไม่กินตีน
เฮ้ยต้นลาดำข้างข้างข้างเลย เห็นยัง เออ ปูนก็สักหน่อย
เหงื่อหยดไหลติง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 
อืม
นี่นะ โอเค ชมพู่มันก็ซึมน้ำดีดินตรงนี้ดี
อืม
ดินดีกว่าฝั่งนู้น
อืม
มันขุดง่ายอะดินตรงเนี้ย ถ้าเหมือนอยากปลูกแบบ ไม่รู้เป็นไงมั่งนะแมงลัก รอดยากกว่าลาดำ
ตรงนู้นยังรอดเลย
วิธีการปลูกแบบแปลกๆนะ นอนนอนไปบ้างอะไรเงี้ย
มันง่วง
รู้แหละเดี๋ยวเอาไว้นั่นปิด
อืม
กันความร้อน
ไปตอง
เดี๋ยวไปต่อ โอเคเสร็จ ก็ลดน้ำลดให้ชุ่ม เรียบร้อย
ชมพู่ อาทิยะ
ที่เหลือคือ แมงลักนี่ไม่ค่อยได้น้ำ นานๆได้สักที
อันนี้ชมพู่พอแล้วเหรอ
พอแล้ว เดี๋ยวก็มาขุดฝั่งนี้บ้างนะขุดหลุม น้ำเหลือสองหยด กินเยอะนะเดี๋ยวอ้วน